ชีวิตนี่ก็จนจังเลย บอกเลยชิวๆยืนค้างทำไมขึ้นรถ เอ้า ชิบหายเละ จะขี่ยังไงหนีวะ กูตายแน่ๆกูตายน้องๆจะความสามารถ น่ากลัว จะตายแล้ว กูจะตาย
ขึ้นมา
ตายแล้ว ช่วยด้วย โอ้ my god เหนื่อยอุ้ยพี่ตำรวจ เขาจะหาเราเจอไหมอ่ะ ตุ้ยในน้ำอ่ะเรียกเคสเลยละกัน เฮ้ยได้ยินเสียงแล้วอยู่ไหนกู้ภัยทางน้ำช่วยด้วย มีใครมาบ้างไหมอ่ะ ชุนตา โอเครู้เรื่องชุนตายังไม่มา เราต้องไปพาวรถแล้วแหละนั่นไงฮัลโหลพี่หมอ
จ๋า
พี่หมอว่างมั้ย
ว่างว่าง
หนูอยากจะไปพาวรถน่ะ
ไปพารถเหรอได้เดี๋ยวพาไปส่งพาว
ขอบคุณครับ
จ้า
พี่หมอ
ครับผม
พอจะมีค่าพาวสักนิดสักหน่อยไหม หนูเป็นเด็กไม่มีตังค์อ่ะ
อ่า
อู้
เป็นเด็กดีล่ะ
อาริกาโตะค่ะพี่หมอเจกุล
จ้าเจอกันจ้ะ
เรียนรู้เด็กนี่มันดีอย่างนี้นี่เอง ปุ๊กปิ๊กของเรา สู้ๆขอบคุณค่ะสวัสดีครับ สุดยอด <coughs> ชอบซอยนี้จริงๆเลย อุ้ย โอ๊ย มอชิมอชิ
ฮัลโหลทำอะไรอยู่ไหนเนี่ย
หนูจกไฟอยู่
ไปกับใคร
มาคนเดียวโซโล่ปุ๊กปิ๊ก
ใช่เหรอ
ใช่
มาเอารถเปล่าให้ยืมให้ยืม
เอาอยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่กลาดกลาง
เซจกุล
โอเคโอเค
เฮ้ยได้รถงานดำแล้ว ในที่สุดฉันก็ไม่ต้องขี่50 ไมล์ต่อชั่วโมง
ใส่ชุดเหมือนเราเหรอครับ
อุ้ยอุ้ย ชิบหายเกือบชน
เฮ้ย
อะโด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  หนูมีของฝากมาด้วย
ว่า
อ่ะ เป็นไงปุ๊กปิ๊ก พี่ได้ยินหนูไหมเนี่ย
ได้ยินได้ยินไปเหอะไปเหอะพี่ทำอย่างอื่นอยู่
โอ้ อะไรอ่ะชีวิตเรามีแต่คนไร้ ใครไม่เสียเอ้ยคุณตา คุณตามาแล้ว โอ้โหต่อหน้าต่อตา วางสายหลานตัวเองต่อหน้าต่อตา ต่อหน้าต่อตาเลย ตัดสายหลาน เออในที่สุดก็ได้รถที่สมศักดิ์ศรีของเราหน่อยเราก็จะได้ทำงานดำแบบจุใจ เอ้าลืมเปลี่ยนโพส ฉันโพสอะไรลงทวิตไปเนี่ย
มอยใช่ไหมเนี่ย
ใช่หนูเอง
นี่หลานเหรอเนี่ย
หนุ่ม ใช่
มีแฟนหรือยังมีหวานใจยัง
ผมเป็น
นะพี่จะเอาเด็กเหรอ
หนูบอกเขาไปละมอย 1 ขวบนะ
อ่ะฮะ
ใช่หนูอายุ1 ขวบ
หนึ่งขวบเหรอ หนูชอบคนโตไหมถ้าหนูไม่ชอบคนโตเดี๋ยวพี่เด็กให้ก็ได้นะนับ
ดูรายละเอียด
พูดได้ ได้ไหมได้ไหม
หน้าอย่างเทาเลยเอาจริงดิ
ได้นะนับ
ตาหนูจะเอาคนนี้
อ่ะฮะ
จริงไหมเนี่ย
หนูอยากได้
ไปฟาร์มกันไหมนับ
แต่เขาเป็นเพื่อนตาตั้งแต่ตายังวัยรุ่นอยู่เลยนะ
เออเดี๋ยวเขาก็อายุเท่าคุณตาเหรอ
ใช่
โอ้ my
ครับไปฟาร์มเลย
เขาก็เฒ่าเหมือน
god
นับ
กันน่ะตาก็เฒ่าเขาก็เฒ่าอ่ะ
ไม่เป็นไร
ตอนหนูกะฮุบมรดกใช่ไหมอีกเดี๋ยวอีกไม่นานเขาก็ตายหนูก็ครองมรดกเขาต่อใช่ไหม
ใช่ใช่อ่าฮะ
ใช่ ได้ของเขาแล้วหนูก็ได้ของตาต่อว่าตาจะตายต่อกัน
อ้าวชิบหายแล้ว โอ้โหหลานกูน่ารักที่สุดเลย
ตาจะไปไหน
ไม่มีที่ไปเพิ่งเข้ามา
ไปหนูอยากทำงานดำ
แล้วหนูต้องจกนะเดี๋ยวตาขับให้
ทำไมหนูต้องโจกนะ
เพราะตาจกไม่ติด
เอา
โอเคได้เลยเจอกันนะพี่เนื้อคู่
จก ได้เลย
โอ้โห
อันนี้เขาเด็กอยู่เหรอคุณตา
เด็กเด็กนับเด็กนับ
เขาเฒ่าแล้ว ดูเขาดิ
เด็กหนวดขึ้นแล้ว
เดี๋ยวไปเปลี่ยนหน้าก่อนนับ
เมื่อวานไม่ได้เจอคุณตาเลยอ่ะ
ใช่ตาโดนปล้นโทรศัพท์ตาโดนยึด เขาเอาไปหมดเลย
ใช่เหรอ
ใช่เขามีคนขี่มาบอกระวังโดนปล้นนะครับโบแม่งแต่ตอนนั้นอ่ะตามเหม่อไปห้องน้ำอยู่ตากลับมาอีกทีปุ๊บแม่งมากัน7 คนแล้วตรงตามีอยู่3 คน
หนูว่าแล้วหนูติดต่อตาไม่ได้เลยอ่ะ
เอาตรงๆนะตาว่ามันเป็นเวรกรรมว่ะเพราะมันก่อนตาปล้นเขา แล้วเขาก็กลับมาปล้นตาแล้วคนที่ปล้นตาคือหลานตาเอง ก็ทักมาเลยโซอี้มาทำอะไรแม่งงอยหวดเลยไม่พูดอะไรกันสักคำ อ่ะ หนูลงไปจกเลย อันไหนหนูจกได้หนูก็เอาไปเลยนะ
โอเคมีปุ๊กปิ๊ก อุ้ยโคตรเซียน
ก็เก็บทีละห้าทีละห้า
5 อันเลยเหรอ
ใช่กลัวทำไม
มันติดคุกนานไม่ใช่เหรอ
โอ้ย คิดว่าจะติดคุกเหรออยู่กับตา
ก็วันนั้นตายังติดเลยอ่ะ
เดี๋ยวถ้ามันจำอันนั้นมันพลาดถ้ามันพลาดที่ตาโง่เองตาดำน้ำแล้วตาลืมดูออกซิเจน
เหมือนกู
แล้วตาก็ตายในน้ำ
ตาย กูตายแน่ๆจะตายแล้ว กูจะตาย
ผมขึ้นทีหลังตา แต่ไม่แน่เดี๋ยวดูก่อนว่างาน OC จะหมดเมื่อไหร่
เฮ้ยชุตามันจะไปถึงช่างไหมอ่ะ หนักกูจะ ตากูทำอะไรนะ
เร็วลูกก่อนรถจะดับ
แต่โอ้ชุตาพูดอย่างนี้
มองไม่เห็นถอยไปเดินดูใกล้ๆพึบจกไม่ได้กองนี้
โอ้โห คิดว่าเจอกองวิเศษแต่เละ หนูเอาแล้วนะ
ช่างเจอสวัสดี
อะไรอ่ะ ตำรวจไล่ปะ
อ้าว
ไม่ไล่เลยไม่ได้จกด้วยแม่งโล่งทุกอันเลย
ดูดิอะไรนะเสียดายของว่ะ
อ้าของหนูมันไปขึ้นตรงทวีตอ่ะ
เสียดายของอ่ะเสียดายของอ่ะโห
โอ้ชุตา
ตำรวจมาแล้ว ตำรวจคันเขียวโจกครับอ่ะไป่นะ
ใช <laughs>
เอา
ไป
เรียบร้อย คันเขียวจบ อุ้ย หล่นแล้วนะ
ไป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 
ทีมงานว่ะ พี่จ๋าทำไมอ่ะ โอ้ my god เอาอ่ะ
รอดแล้ว
ใช่เรารอดแล้ว พี่ชายทำอะไรอ่ะ
ซ่อมรถไงคะ
ทำไมท่าซ่อมพี่ชายมันแปลกจังเลยอ่ะ
ซ่อมรถไงนะ ไปโทรหาลุงไว้เดี๋ยวไปส่ง
อ่ะเดี๋ยวชุนตาอยู่ไหนอ่ะ
ฮัลโหล ตายอยู่หลังโรงพยา
ฮะเออ
บาลที่เขาไม่ได้เปิดอ่ะ
อยู่โรงพยาบาลโรงพยาบาลมาโรงพยาบาล
โอเคเดี๋ยวหนูไป
ไปไหนไปไหน
เกหนูอยู่ตรงไหนดีวะ
หนูอยู่ไหนไม่รู้ว่าหนูอยู่บนถนนน่ะ
แต่ตาต้องไปเจอที่อู่ได้ไหม
โอ้โห
ที่อู่เหรอ
ใช่รถตาแดงแล้วเนี่ย
<laughs> โอเคคุณตาเจอกันอู่นะ สับจูนพี่ชาย อ้าว
รถผมนี่ใช้ยางมิชลินนะ
อ๋อคุณตา
<laughs>
รถไม่หนาเลยอ่ะคุณตา
ไป ใช่ชนนิดๆหน่อยๆแดงแล้วเมื่อกี้หนูจกติดไหม
ไม่ติดอ่ะ
ฮึบ มานาทีครึ่ง
คุณตาจะดอเหรอ
ใช่เพราะตาจะไปเข้าห้องน้ำอ่ะ
โอเคเลย ตำรวจไม่มีใช่ไหม แป๊บ <laughs> มีเสียงคนเดินด้วยอ่ะ
20 วิละมอย
ใช่เหรอ
ใช่ ตาไม่เคยมีป๊าป๊ามาแล้วก็ไม่อยากมีด้วย ตารู้สึกแหม่งๆตาเติบโตมาด้วยลูกคนเดียวป๊าป๊ามามาตาตายแล้วเขา
ทำไมอ่ะ
ม้าเขาคลอดลูกไว้3 คนอ่ะมีตาคนโตสุดแล้วก็มีน้องชายอีก2 คน ตระกูลบ้านเราจะหัวโล้นทั้งบ้านเลย
อะ แล้วทำไมชินตามีผมอ่ะ
ใช่แต่ที่นี่มันไม่มีหัวโล้นให้ไงก็เลยต้องใส่วิก
อ๋อ
ใช่ ตาอยู่ต่างประเทศจะหัวโล้นหน้าแก่หนวดขาว
แล้วทำไมหนวดดำอ่ะ
แล้วก็ใส่สูท อันนี้ก็มันไม่มีหัวโล้นเนี่ยเลยทำหน้าเด็กไว้แต่ถึงทำหน้าเด็กแค่ไหนเราก็เดินมาบอกว่า เป็นตาให้หนูได้ไหม ไม่ว่าตาจะพยายามทำหน้าเด็กแค่ไหน
ก็หนูมีหมดแล้วหนูขาดตา
ไม่ให้ตาเป็นม้าตอนแรก
หมาม้าเหรอ
ใช่
ไม่หนูมีหมาม้าแล้วหมาม้าหนูเป็นผู้ชาย
สวย
ก็หนูอยากมีหมาม้าเป็นผู้หญิงอ่ะแต่หนูเพิ่งมาดูความจริงว่าป๊าป๊าหนูเป็นหมาม้า
อ๋อ
ส่วนหมาม้าเป็นป๊าป๊า เพราะว่าป๊าป๊าหนูรับความจริงไม่ได้ที่ต้องโดน
ที่ต้องโดนอะไรนะ
อ๋อหนูพูดไม่ได้
ตูดอะนะ ใช่ไหม
ชิตา
ใช่ใช่ไหม
ชิตาพูดออกมาได้ยังไง ไม่
ใช่ไหมแต่ใช่ใช่ไหม ใช่ใช่ไหม
หนูไม่ดูหมาม้าเล่ามาอย่างนั้นอ่ะหมาม้าบอกว่าป๊ายอมรับความจริงไม่ได้
ที่โดนตูด
ไม่ใช่
แล้วคืออะไรยอมรับความจริงไม่ได้แล้วคืออะไร
ยอมรับความจริงไม่ได้ที่ต้องเป็นหมาม้าไง
อ๋อ ดูว่าตูดตกใจหมด ว่าแล้วไปฝึกหน่อยเดี๋ยวหลังก็พิมพ์ บอกมาไป1 นาที ไป
โอ๊ย ไม่โอ้โหไม่บังเวรกรรมทำไม ยืนกุมหน้ากันทั้งคู่เลย อือหือ
แม่งเหลือแต่ช่องเล็กๆกดไม่โดน โอ้ยมาซะเร็วเลย จ้า
เหมือนกัน <laughs> ชิตา
จบแล้ว
อุ้ย อ้า ทำไมอ่ะ เออ
มันกดยากมันกดยากตาเข้าใจเดี๋ยวมันก็ชิน
อุ้ย
โอ้โห จบ20ได้2
ขาดทุนไหมเนี่ยชิตา
น่าจะยับ กูกดติดยากอ่ะกูเล็กๆอ่ะ จก6ได้2มาดีอยู่
เสียงคุ้นจัง โอ้โหกาลาดนี่คนยังคึกอะ เป็นวัยรุ่นก็ต้องหนีตำรวจ เป็นวัยรุ่นก็ต้องทำสิ่งที่วัยรุ่นเขาทำ คนโตแล้วเขาใช้ชีวิตกันแบบนี้
อุ้ยเบเบ้เลยกู
เฮ้ย อยากลองจกปูนบ้างไหม
อ่ะ
อยากลองจกปูนบ้างไหม
จบไปแล้วก็ไม่ได้ใช้
แล้วทำไมไม่ได้ใช้ล่ะ
โอ้โอ้โอ้ยโอ้โห
มันจะพ้นไหมเนี่ย
อยู่กับกูทั้งวันเนาะ ไม่รอดก็ไม่ต้องไปไหนอ่ะ
โอ้โห รถซื้อแกงเรานี่มันเอาเรื่องจัด เอาซอย
ปิดซอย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 เยี่ยมปิดซอย
ดงมาทำไมเนี่ย เสียร้อยเพิ่มเลย
เห็นรูมันน่าเข้าน่ะ รูมันน่าเข้ารูนิดเดียว
มีเรื่องดูดงด้วยเหรอ
เอ้ย เออเออ
ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว
เออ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 
เออดมนี่แหละ
ครับยังเถอะครับเบเบกคุณถามเบเบกเพกาซัส
ไม่ใช่กระซัง
หมดยัง
ยังยังยังเหลือล้อกลางครับ
อ่ะได้ได้อ่ะปล่อยปล่อยปล่อย
เหลือใต้ท้องรถเหลือใต้ท้องรถ ใช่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 
จะสำรองอ่ะ
เออเลยยังสำรองอยู่หลังรถ
มาเถอะ
เออเหินด้วย แล้วฝากระโปรงหลุด
เออเออเออ
สวย
ประตูยังไม่หลุดเลย ประตูยังไม่หลุดเลย
กระจกแตกแล้วไง
สวย
โอ้ยไม่ต้องวอเพิ่มบอกคันเดียวผมก็ไม่ไหวแล้ว
ไม่หมายถึงเอากลับสอนอไง
ไม่วอเจ็ดเอากลับสนอไง
อ๋อ
เออพี่
เดี๋ยวจีก็ได้
จะถึงสถานีตำรวจไหมอ่ะ หนูสงสารอ่ะ
ไม่อยู่ไหนวะฮะ
พี่จะ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
พี่จะปล่อยให้หนูไปเองเหรอ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ